สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับ วันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 360 นะครับ มีไพ่22 รายการมานำเสนอนะครับ 20 องค์แรกก็องค์ละ200 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกับรายการพิเศษนะครับ21 กับ 22 องค์ละ300 บาทมี 2 รายการนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มฟังคลิปกันเลยนะ ก่อนรับชมคลิปกันนี่เลยนะครับ ปึ้งเข้าไปลายชื่อหมูนะครับ 0939652361 เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์แตกหักชำรุดสูญหาย ผมรับผิดชอบให้หมดนะครับ โทรมาได้ 24 ชั่วโมง ถ้าไม่รับก็แสดงว่าหลับอยู่ รับผิดชอบให้หมดนะครับ เริ่มรายการที่ 1 ของ EP ที่ 360 เลยนะครับ นี่ครับ พระสมเด็จ วัดเกตชัยโย นี่นะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆนะครับรายการที่ 1 รายการที่ 2 ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับนี่ รายการที่ 2 นะครับ เป็นรอยลานนะครับ ด้านหน้าไม่หักนะครับ ไม่หักนะ มีกระเทาะมุมนะครับรายการที่ 2 รายการที่ 3 ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ นี่นะครับ นะฮะเก่าๆจัดๆเลยนะครับ นี่นะครับ รายการที่ 4 ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับนี่ ด้านหลังเหมือนจะเขียนว่าจปลนะครับ ตรงนี้แปลกดีนะครับ ไม่ค่อยเคยเห็นนะ รายการที่ 4 นะครับ รายการที่ 5 พระสภาพผ่านการใช้นะครับ ค่อนข้างสึกนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับนี่ รายการที่ 5 นะครับ รายการที่ 6 เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับ เป็นเนื้อดินเผาลงรักนะครับนี่ รายการที่ 6 นะครับนี่ รายการที่ 7 เป็นพระสายวัดกิ่งแก้วนะครับหลวงปู่เผือกนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับนี่ เป็นพิมพ์ฉายแสงนะครับฉายแสงนะครับ พิมพ์นี้นะครับรายการที่ 7 รายการที่8เป็นพระเนื้อดินนะครับเป็นพิมพ์นางพิมพ์โบราณนะครับเป็นพิมพ์นางเข่าบ่วงนะครับของวัดนางพญาพิษณุโลกนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับเป็นเนื้อดินเผานะ รายการที่9เป็นพระรูปหล่อนะครับรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับพิมพ์ ทรงบึกบักเลยนะครับองค์ค่อนข้างเขื่องกว่าปกตินิดนึงนะครับรายการที่9นะครับ รายการที่10เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อผงลงรักนะครับเนื้อออกเทาๆนะครับ เนื้อหาเก่าเลยนะครับนี่เป็นพระปิดตานะครับเป็นพระปิดตา รายการที่11เป็นพระรูปหล่อนะครับ ชินราชนะครับหล่อโบราณนะครับเนื้อทองเหลืองนะครับต่อโค้ดนะครับที่ก้นนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับรายการที่11นะครับ รายการที่12ก็เป็นพระปิดตานะครับหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ ด้านหลังมียันนะครับตัดช่อนะครับนี่ การที่12นะครับ รายการที่13เป็นรูปหล่อนะครับคล้ายๆว่าเป็นหลวงพ่อแววพิษณุโลกนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าผิดถูกก็ขออภัยนะครับ คุ้นๆนะครับผมดูเอง แล้วก็ไลฟ์เองขายเองนะครับไม่ได้ถามใครนะเผื่อผิดพลาดก็ขออภัยนะครับ รายการที่14ก็เป็นพระปิดตานะครับออกใบลานนะครับ เนื้อหาดำๆนะครับเก่าๆเลยนะครับนี่ การที่14นะครับ รายการที่15เป็นพระปกเนื้อดินนะครับปกลูกยอนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับนี่นะครับ รายการที่15นะครับ รายการที่16เป็นพระเนื้อดินนะครับอยู่ในซุ้ม สามเหลี่ยมเว้าลงไปด้านในเนื้อนะครับไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ อีกด้านหนึ่งก็เป็นพระนางนะครับเหมือนพระมีสองหน้านะครับอย่างนี้นะครับนี่เป็นเนื้อดินเผานะครับ พิมพ์ทรงแปลกดีนะครับ16นะครับรายการที่17เป็นพระขุนแผนเนื้อชินนะครับสองหน้านะครับนี่ เนื้อหาเก่าๆนะครับ เป็นที่ไหนอะไรยังไงนี่ผมไม่ทราบนะครับรายการที่17นะครับ รายการที่18เป็นพระศิวลีนะครับ เนื้อออก ดินผสมใบลานนะครับรายการที่18นะครับองค์ค่อนข้างโตนะความสูงอยู่ที่ประมาณ2นิ้วเลยนะครับนี่เป็นพระศิวลีนะครับ คาดว่าเป็นหลวงพ่อกวยนะครับผมดูเอง หาเองขายเองนะครับพระเลยผิดพลาดก็ขออภัยนะครับพูดตามที่รู้นะรายการที่18รายการที่19 เป็นพระซุ้มกอนะครับสภาพแบนเลยนะครับผ่านการใช้นะครับเนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับนี่ สวยหรือไม่สวยถ้าไว้ห้อยพุทธคุณเท่ากันนะครับ ถ้าขายก็ต้องการสวยนะครับเนี่ยถ้าไว้ห้อยก็ พุทธคุณออกเหมือนกันแหละครับ นะครับ รายการที่20เป็นผ้าปิดตานะครับ มีเชือกรัดนะครับเป็นสายวัดสะพานสูงนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะเขามีเอี่ยมกลิ่นทองสุกนะครับ3หลวงพ่อนะครับนี่รายการที่20ครบ20รายการนี้องค์ละ200 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนนี้เป็นรายการพิเศษนะครับรายการที่21เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เป็นพระยืนนะครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณ3นิ้วกว่าๆเลยนะครับเกือบ3เลย3นิ้วครึ่งนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับความกว้างขององค์พระนะครับ อยู่ที่ประมาณ1นิ้วนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับเป็นหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ หลังแบบนะครับนี่ อันนี้ผมเอาที่300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับรายการที่21รายการที่22เป็นผ้าลีลาเนื้อดินนะครับเป็นถ้ำหีบนะครับ เนื้อหาเก่าๆนะครับนี่ก็เอาที่300 บาทนะครับพร้อมค่าจัดส่งนะครับครบ22รายการนี้ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางทั้งหมดนะครับพระนี่มีคนถามเยอะนะครับว่าผมมาจากไหนคือผมก็ไปหามานะครับตามบ้านบ้างตามร้าน พระตามสนามพระถ้ามีโอกาสแวะตรงไหนได้มีแผงพระผมก็ ต้องไปหามาขายนะครับผมพูดตรงๆนะเห็นถามผมบ่อยผมก็เลยไม่รู้จะตอบยังไงตอบความตามความจริงนะ ขอบคุณนะครับ